ประตูอะไรอะริว
อ๋อหรือว่าประตูมิติไป MineCraft อีกแล้ว
ฮะประตูมิติไหมครับ
เออ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะ
มันช่วงนี้ก็เห็นบ่อยมากเลยนะเนี่ย
เราเข้าไปดูกันไหม
จะดีเหรอ
น่าสงสัยนะเข้าไปดูไหมอ่ะ
เราพี่วินอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะเราไปกันแค่สองคนก่อน
อ่ะโอเค
ไปเข้าไปดูกัน
เฮ้ย เอ๊ะนี่มันมาถึงโลก MineCraft แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่มันซอมบี้นะ เฮ้ยทำไงดีอ่ะมันตามมาเลยอ่ะเฮ้ยทำไงดีนี่ไงเฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่า ทำไงดีอ่ะเฮ้ยอย่าตามมานะแล้วพี่เกดอ่ะเอ้าพี่เกด
เร็วช่วยหน่อย
ซอมบี้เหรอพี่เกด โอ้ตรงนั้นก็มาตรงนี้ก็มี โอ้อันนี้ก็ creeper เหรอเฮ้ยเอาแต่พี่เกดมานะนี่แหละ
เร็วช่วยพี่เกดด้วยมีหลายตัวเลย
ทำไงดีอ่ะนี่แหละโอ๊ยไม่ไหวพี่เกดแป๊บนึงนะ
ซอมบี้ออกไป
ต้องหาอุปกรณ์ก่อน หาตรงไหนดีนะ อ๋อนี่ไงกิ่งไม้ นี่ เดี๋ยวคราฟกันเลย แล้วก็ตรงนี้ ได้ดาบไม้มาแล้วพี่เกดมาช่วยแล้วนี่แน่ นี่ไงโดนซะนี่แน่ โดน ไปนะ พี่เกดออกมาเลยพี่เกด รีบมา
ไปทางไหนเร็ว
มันมาเต็มเลยอ่ะ เอาพี่เกดหนีก่อนดีกว่าพี่เกดจังหวะนี้แหละรีบวิ่งไปเร็ว
น่ากลัวจังเลย
ทำไงดีอ่ะ พี่เกดซ่อนตรงนี้แหละพี่เกด ตรงนี้
น่ากลัวไปหมดเลย
ขอดูก่อนนะ โอเคเราน่าจะรอดแล้วแหละเพราะว่ามันอยู่ไกลอยู่เดี๋ยวนะพี่เกดเดี๋ยวนะด้านหลังพี่เกด creeper ระวัง ไม่นะพี่เกด พี่เกดเป็นไรไหมพี่เกดพี่เกด เป็นไรไหม ไม่นะพี่เกด พี่เกดฟื้นสิ โอ้ยต้องไปเอาน้ำยามาแล้ว โอ้ย น้อยเจ้าซอมบี้ ยา นี่แน่เจ้าซอมบี้โดนซะนี่แน่นี่แน่ หยุดนะนี่ โดนซะ ย่า ย่า แล้วก็ นี่แน่ เจ้า creeper ใช่ไหม โดนซะ ย่า นายด้วย โดนให้หมดเลยเฮ้ยย่า หายไปหมดแล้วทีนะ ยังมีอีกเหรอเนี่ย เอาหมัดบ้างนี่แน่นี่แน่ อยากโดนไหมเอาไปคู่หมัดเลยแล้วก็ creeper โดนซะนี่ เจ้าซอมบี้โดนอีกหมัด นี่แน่ หายไปซะได้ค้อนทองมาแล้วเฮ้ยช่า ฮะ หมดแล้วเหรอ หรือว่ายังมีเอ้าเหลือ creeper ตัวนึงนี่ น้อย งั้นต้องโดนนี่โลกัปตันอเมริกา ไหนดูสิมีตัวไหนอีกไหม โดนซะนี่แน่ มาแล้วก็ TNT นี่แน่ เย้ ฮ่าหนีไปเลย นี่ไงพี่เกต หรือได้น้ำยามาแล้ว เป็นไงบ้าง
เร็วพี่เกดฟื้นแล้ว
พี่เกต จัดการหมดแล้วนะ
เอาจริงเหรองั้นเรารีบออกจากโลกนี้กันเถอะเร็ว
ใช่ เราหาทางออกกัน
ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน
เราต้องรีบวิ่งก่อนที่มันจะมานะ
ประตูอ๋อเร็วเร็วประตูทางนี้ประตูทางนี้ตามมาเร็ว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 
โอเค ไปกัน
ปลอดภัยสักที
คราวหลังเราจะไม่เข้าไปมั่วๆอีกแล้ว
โอเคดูด้วยดีๆแล้วกันนะ ไปหาวินกันเถอะ
โอเค